สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นอนุบาล2/2ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะวันพฤหัสบดีที่ 3 มีนาคม พศ 2565 มาพบกับคุณครูน้ำเหมือนเดิมนะคะ เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ผู้นำพอเพียง แต่สำหรับวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับความมีภูมิคุ้มกันที่ดีค่ะ แต่เราต้องไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันก่อนนะคะ แล้วเรามาดูนะคะว่า ความมีภูมิคุ้มกันที่ดีต้องทำกันยังไงกันบ้าง นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปรับชมกันเลยค่ะ
ฉันทำได้ เริ่มจากตัวฉัน ทำทุกอย่างด้วยตัวเอง เช้าเก็บที่นอนเร็วไว แล้วเดินเข้าไป อาบน้ำและแปรงฟัน แล้วทานอาหารทุกวัน พร้อมถือช้อนส้อมตักอาหารทานเอง เล่นแล้วเก็บทุกครั้งต้องช่วยกันจัดของให้เป็นระเบียบ บ้านจะได้ชวนมอง เพราะว่าฉันทำได้ด้วยตนเอง ฉันทำได้ เริ่มจากตัวฉัน ทำทุกอย่างด้วยตัวเอง เช้าเก็บที่นอนเร็วไว แล้วเดินเข้าไป อาบน้ำและแปรงฟัน แล้วทานอาหารทุกวัน พร้อมถือช้อนส้อมตักอาหารทานเอง เล่นแล้วเก็บทุกครั้งต้องช่วยกันจัดของให้เป็นระเบียบ บ้านจะได้ชวนมอง เพราะว่าฉันทำได้ด้วยตนเอง
ความพอเพียง หมายถึง ความพอประมาณ มีเหตุผล รวมถึงความจำเป็นที่จะต้องมีระบบภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีพอสมควร ต่อการมีผลกระทบใด ๆ อันเกิดจากการเปลี่ยนแปลง ทั้งภายนอกและภายใน ทั้งนี้จะต้องอาศัยความรอบรู้ ความรอบคอบ มาใช้ในการวางแผนและดำเนินการทุกขั้นตอนค่ะ และสำหรับความพอประมาณนะคะ หมายถึงความพอดีที่ไม่น้อยเกินไปและไม่มากเกินไป โดยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น เช่น การผลิตและการบริโภคที่อยู่ในระดับพอประมาณนั่นเองค่ะ ความมีเหตุผลหมายถึง การตัดสินใจเกี่ยวกับระดับของความพอเพียงนั้น จะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผล โดยพิจารณาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนคำนึงถึงผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากการกระทำนั้นๆ อย่างรอบคอบ ความมีภูมิคุ้มกันที่ดี หมายถึง การเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบ และการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆ ที่จะเกิดขึ้น โดยคำนึงถึงผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคต ทั้งใกล้และไกลค่ะ ส่วนความรอบรู้ หมายถึง ความรู้ที่เกี่ยวกับวิชาการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องอย่างรอบด้าน ความรอบคอบที่จะนำความรู้เหล่านั้น มาพิจารณาให้เชื่อมโยงกัน เพื่อประกอบการวางแผน และความระมัดระวังในขั้นปฏิบัติค่ะ และคุณธรรมนะคะ หมายถึง ความตระหนักในความซื่อสัตย์สุจริต และมีความอดทน มีความเพียร ใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิตนั่นเองค่ะ
น้องเป็ดอินดี้ ตอนไม่ชอบใส่หน้ากากอนามัย
ช่วงนี้เป็นช่วงเฝ้าระวังไข้หวัดใหญ่ ที่โรงเรียนของน้องเป็ดอินดี้จึงเริ่มออกประกาศให้เด็กๆทุกคนสวมใส่หน้ากากอนามัยกัน และแจกหน้ากากอนามัยให้เด็กๆทุกคน คนละ1ชิ้น มันเป็นหน้ากากผ้าสีขาวธรรมดา
วันนี้ครูจะสอนให้ทุกคนใส่หน้ากากอนามัยอย่างถูกต้องนะคะ แล้วพรุ่งนี้ทุกคนต้องใส่มาโรงเรียนด้วยนะ
จากนั้นคุณครูก็สาธิตวิธีการใส่และถอดหน้ากากอนามัยอย่างถูกต้องให้เด็กๆในห้องดู แล้วบอกให้ทุกคนทำตาม น้องเป็ดใส่หน้ากากตามที่คุณครูบอก แล้วหันไปมองเพื่อนๆในห้องที่ใส่ถูกด้านบ้าง ผิดด้านบ้าง และแอบขำ
ใส่หน้ากากแบบนี้ตลกจัง เหมือนกับคุณหมอฟันไม่มีผิดเลย
น้องเป็ดหัวเราะคิกคักในใจ เช้าวันรุ่งขึ้น ตอนที่น้องเป็ดกำลังจะไปโรงเรียน คุณแม่ก็ทักขึ้นมาว่า
แม่ว่าน้องเป็ดลืมของสำคัญนะจ๊ะ
ของสำคัญอะไรคะ
น้องเป็ดนึกทบทวนแล้วไล่นิ้วว่าลืมเอาอะไรไปโรงเรียน กล่องดินสอ การบ้าน หนังสือเรียน กระเป๋าเงิน กระดาษทิชชู่ เมื่อทวนจนครบแล้ว น้องเป็ดก็หันมาบอกคุณแม่ว่า
น้องเป็ดเอามาครบแล้วนี่คะ ไม่ลืมอะไรแล้ว
แม่ว่าน้องเป็ดลืมนี่นะ
คุณแม่เฉลยแล้วก็หยิบหน้ากากผ้าสีขาวเมื่อวานออกมาให้ น้องเป็ดเห็นแล้วก็นึกขึ้นได้ว่า เมื่อวานพอกลับมาจากโรงเรียน น้องเป็ดก็บอกคุณแม่เรื่องหน้ากาก และส่งให้คุณแม่ซักให้สะอาดก่อนนำมาใช้ น้องเป็ดรับหน้ากากมาใส่อย่างไม่ค่อยเต็มใจนัก การใส่หน้ากากทำให้น้องเป็ดรู้สึกอึดอัด เพราะสายมันรั้งกับใบหู เวลาพูดก็ฟังคนอื่นไม่ค่อยได้ยิน ตัวเองก็ต้องพูดให้ดังขึ้น จะกินอะไรทีก็ต้องเอาหน้ากากลงที
คุณแม่คะ น้องเป็ดไม่ชอบใส่หน้ากากเลย อึดอัดสุด
น้องเป็ดกลับมาบ้านก็โวยวายยกใหญ่
แม่รู้ว่าใส่หน้ากากมันอึดอัด แต่ช่วงนี้ไข้หวัดใหญ่ระบาด ถ้าน้องเป็ดไม่ใส่อาจติดหวัดได้นะจ๊ะ อย่าอารมณ์เสียไปเลยนะ ตอนนี้น้องเป็ดอยู่บ้านไม่ต้องใส่หน้ากากแล้ว มากินขนมอร่อยๆกันดีกว่า น้องเป็ดจะได้อารมณ์ดีขึ้นไง
ๆ เย้ ขนมขนมขนม
แล้วน้องเป็ดก็อารมณ์ดีขึ้นในทันที หลายวันผ่านไป วันนี้เป็นวันหยุด น้องเป็ดนัดกับน้องแอปเปิลว่าจะไปเล่นด้วยกัน น้องเป็ดจึงหยิบตุ๊กตาใส่กระเป๋า แล้วบอกคุณแม่ว่าจะออกไปข้างนอก
คุณแม่คะ น้องเป็ดจะไปบ้านแอปเปิลนะคะ
คุณแม่รู้ว่าบ้านของน้องแอปเปิลอยู่ใกล้ๆ ไม่ต้องข้ามถนน และน้องเป็ดก็ไปเที่ยวบ่อยๆ จึงไม่ได้ห้ามอะไร แค่เตือนว่า
กลับบ้านก่อน5 โมงนะจ๊ะ
ค่ะ คุณแม่
น้องเป็ดหิ้วกระเป๋าใบใหญ่กำลังจะเดินออกจากบ้าน ก็มีเสียงคุณแม่ตะโกนตามหลังมาว่า
น้องเป็ดจ๊ะ จะออกไปข้างนอกก็อย่าลืมใส่หน้ากากด้วยนะ
เอ๊ะ
น้องเป็ดทำหน้ายุ่ง เพราะเบื่อที่จะใส่แล้ว แต่คุณแม่ก็ยืนยันว่า ถ้าน้องเป็ดไม่ใส่หน้ากากก็ห้ามออกจากบ้าน น้องเป็ดจึงต้องใส่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ทว่าพอเดินไปได้สักพัก เมื่อน้องเป็ดเห็นว่าไกลบ้านแล้วก็มองซ้ายมองขวา ก่อนจะถอดหน้ากากออกแล้วเก็บลงไปในกระเป๋า
คุณแม่อยู่บ้าน ไม่รู้หรอกว่าน้องเป็ดใส่หรือไม่ใส่
เช้าวันจันทร์ น้องเป็ดต้องตื่นไปโรงเรียน คุณแม่เดินเข้ามาปลุกถึงในห้อง เพราะว่าวันนี้น้องเป็ดตื่นสายกว่าปกติ
น้องเป็ดจ๊ะ ถ้าไม่รีบตื่นจะไปโรงเรียนสายนะ
น้องเป็ดที่นอนอยู่บนเตียงลืมตาขึ้นมา แล้วบอกคุณแม่เสียงแหบว่า
น้องเป็ดรู้สึกไม่สบายค่ะ ปวดหัว แล้วก็เจ็บคอด้วย
ไหน ให้แม่วัดไข้หน่อยสิ
คุณแม่เอามืออังหน้าผากน้องเป็ดก็รู้สึกว่าร้อน
น้องเป็ดเป็นหวัดแน่เลย แปลกจัง น้องเป็ดก็ใส่หน้ากาก ไม่ได้ตากฝน ไม่ได้นอนดึก แล้วก็ล้างมือก่อนกินข้าวทุกครั้ง ทำไมถึงยังเป็นหวัดได้อีกนะ
คุณแม่นึกอยากสงสัย
สงสัยเพราะน้องเป็ดไม่ได้ใส่หน้ากากแน่ๆเลย อุ๊ย
น้องเป็ดหลุดปากพูดออกมา คุณแม่ได้ยินจึงคาดคั้นเอาคำตอบ น้องเป็ดจึงต้องสารภาพกับคุณแม่ว่า แอบถอดหน้ากากออกเพราะมันอึดอัด คุณแม่ก็เลยดุน้องเป็ดนิดหน่อย แล้วอธิบายให้ฟังว่า
แม่บอกแล้วไงจ๊ะว่าให้ใส่หน้ากากไว้ เพราะตอนนี้ไข้หวัดกำลังระบาด เชื้อโรคสามารถลอยอยู่ในอากาศได้ ถ้ามีคนจามแล้วไม่ปิดปาก ไม่ใส่หน้ากาก แล้วน้องเป็ดสูดอากาศแถวนั้นเข้าไป น้องเป็ดก็จะเป็นหวัดได้เหมือนกัน แต่ถ้าใส่หน้ากากมันก็จะช่วยป้องกันเชื้อโรคได้ หน้ากากถือเป็นสิ่งที่จำเป็นมากไง
หลังจากนั้นคุณแม่ก็เลยพาน้องเป็ดไปหาหมอ โชคดีที่น้องเป็ดเป็นแค่ไข้หวัดธรรมดา ไม่ใช่ไข้หวัดใหญ่ แต่ก็ต้องหยุดอยู่บ้านหลายวัน ต้องกินยา แถมคุณแม่ยังบอกให้กินแต่อาหารที่ย่อยง่ายๆอีก หลังจากหายไข้หวัดแล้ว น้องเป็ดก็ยอมใส่หน้ากากอย่างว่าง่ายเวลาออกไปข้างนอก และล้างมือก่อนกินข้าวกินขนมทุกครั้ง จึงไม่ติดหวัดง่ายๆ น้องเป็ดจึงเป็นเด็กอีกหนึ่งคนที่ไม่ได้ติดไข้หวัดใหญ่ในปีนี้ ในขณะที่เพื่อนบางคนที่ไม่สวมหน้ากาก ก็ติดไข้หวัดใหญ่จากคนที่เป็นก่อนหน้านี้ และต้องไปพักรักษาตัวในโรงพยาบาลนานหลายวัน น่าสงสารมากๆเลย เพื่อนๆต้องจำไว้ให้ดีนะคะ สวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้าน ล้างมือก่อนทานอาหาร เวลาไอหรือจามก็ต้องปิดปากปิดจมูกด้วย ถ้าเพื่อนๆทำได้ตามนี้ก็จะไม่เป็นไข้หวัดใหญ่หรือเป็นโรคอะไรง่าย ๆ เพราะเชื้อโรคส่วนใหญ่สามารถติดต่อกันได้จากการสูดอากาศร่วมกับคนป่วย ถึงแม้ว่าการใส่หน้ากากอนามัยอาจทำให้เพื่อนๆอึดอัดและรำคาญ แต่มันเป็นการป้องกันไม่ให้เราเจ็บไข้ได้ป่วยง่าย ๆ ดีกว่าต้องมาเจ็บป่วย เสียทั้งเงินและเวลา และถ้าอาการหนักก็อาจเสียชีวิตได้อีกด้วย
ในกิจกรรมสร้างสรรค์และเสรีวันนี้นะคะ ให้นักเรียนปั้นดินน้ำมันตามจินตนาการเลยค่ะ 1 ชิ้นงานค่ะ ต่อมานะคะเป็นกิจกรรมเกมการศึกษา วันนี้คุณครูน้ำก็จะให้นักเรียนสังเกต หน้ากากอนามัยนักเรียนเห็นไหมคะ มีตั้งหลายรูปแบบเลย เอ๊ะแล้วแบบไหนที่หายไปคะ ระหว่าง กอไก่กับขอไข่ ขอไข่ถูกต้องค่ะ การบ้านวันนี้นะคะ ให้นักเรียนวาดหน้ากากอนามัยหรือว่าแมสนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ ตามจินตนาการของนักเรียนเลยค่ะจำนวน 1 ชิ้นงานนะคะ ลงสมุดค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของคุณครูน้ำแล้ว พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ